แมนยูสไตล์เรื่องราวของปีศาจแดงที่ไม่ใช่แค่ข่าว แต่คือความรู้สึกของแฟนบอล ช่องนี้จะพาคุณเจาะลึกทุกแง่มุมของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดทั้งข่าวล่าสุด การซื้อขาย วิเคราะห์เกม ตำนานของทีม และเรื่องเล่าที่คุณอาจไม่เคยรู้
สวัสดีครับ แฟนบอลทุกๆ คน วันนี้ข่าวแมนยูมีทั้งลุ้น ทั้งลึกและทั้งแรง ซานโซอาจหลุดดีลเพราะค่าเหนื่อย ส่วนเจ้าหนูดิเอโก้ เลออน พร้อมล่าฝันในรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ด คลิปนี้มีครบทุกประเด็นห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
สวัสดีแฟนบอลทุกคน กลับมาพบกับแมนยูสไตล์อีกครั้ง กับข่าวร้อนฉ่าในวงการฟุตบอล วันนี้เราจะพูดถึงดีลสุดเดือดที่กำลังมาแรงสุดๆ เมื่อนาโปลี ทีมแชมป์เซเรียอา เปิดฉากล่าตัวเจดอนซานโช ปีกจอมพลิ้วที่ตอนนี้กลายเป็นส่วนเกินของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด แต่เดี๋ยวก่อน ดีลนี้มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะมีดราม่าค่าเหนื่อยมาเป็นตัวแปร เรื่องราวจะเป็นยังไงซานโชจะได้ย้ายไปลุยลีกอิตาลีหรือไม่ ตามมาดูกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ข่าวล่าสุดจากสกายสปอร์ตเลยนะ นาโปลี ทีมยักษ์ใหญ่แห่งกัลโช่เซเรียอา กำลังจริงจังสุดๆ กับการคว้าตัวเจดอนซานโช ใช่แล้ว ปีกชาวอังกฤษที่เคยระเบิดฟอร์มสุดโหดกับโบรุเซียดอร์ทมุนด์แต่ตอนนี้เหมือนจะหมดอนาคตกับแมนยูแล้ว นาโปลีไม่ได้มาเล่นๆนะ เพราะเขาเริ่มคุยกับตัวแทนของซานโชแล้ว เพื่อตกลงสัญญาส่วนตัว แต่อุปสรรคใหญ่ของดีลนี้คืออะไร ค่าเหนื่อยไงล่ะ ซานโชตอนนี้รับค่าเหนื่อยกับแมนยูในระดับที่เรียกว่าแพงระยิบนะ นาโปลีรู้ดีว่าไม่มีทางจ่ายค่าเหนื่อยในระดับนั้นได้แน่นอน เพราะฉะนั้นซานโชต้องยอมหั่นค่าเหนื่อยตัวเองลงมาให้อยู่ในเพดานที่ทีมแชมป์เซเรียอากำหนดไว้ คำถามคือซานโชจะยอมลดเงินเดือนเพื่อโอกาสใหม่ในอิตาลีไหม หรือจะยื้อต่อที่โอลด์แทรฟฟอร์ด เอาล่ะ ถ้าซานโชตกลงลดค่าเหนื่อยได้ นาโปลีก็พร้อมยื่นข้อเสนอซื้อตัวอย่างเป็นทางการไปให้แมนยูทันที และข่าวลือบอกว่าแมนยูตั้งค่าตัวไว้ที่ราวๆ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ สามสิบ ล้านยูโรเท่านั้น ถูกมากถ้าเทียบกับตอนที่แมนยูซื้อมาจากดอร์ทมุนด์ในราคาเกือบ แปดสิบ ล้านปอนด์ แต่เดี๋ยวก่อนนะ แมนยูเล่นแข็งด้วย เพราะเขาปิดประตูการยืมตัวแล้ว อยากได้ซานโชต้องซื้อขาดเท่านั้น แถมยังมีเรื่องดราม่าจากดีลก่อนหน้านี้ด้วย เพราะแมนยูเคยหวังว่าเชลซีจะซื้อซานโชขาดในราคา ยี่สิบ ล้านปอนด์บวกโบนัสอีก ห้า ล้านปอนด์หลังจากยืมตัวในฤดูกาลที่ผ่านมาล่าสุด แต่สุดท้ายเชลซียอมจ่ายค่าปรับ ห้า ล้านปอนด์เพื่อถอนตัวจากดีลนี้ โอ้โห ดราม่าชัดๆ ลองนึกภาพตามนะ ถ้าซานโชยอมลดค่าเหนื่อยและย้ายไปนาโปลีจริงๆ เขาจะได้เล่นในทีมที่เพิ่งคว้าแชมป์เซเรียอา ได้เล่นในเมืองที่เต็มไปด้วย passion ฟุตบอล และที่สำคัญได้เริ่มต้นใหม่ในลีกที่อาจจะเหมาะกับสไตล์การเล่นของเขามากกว่าพรีเมียร์ลีก แต่ถ้าดีลนี้ล่มล่ะ ซานโชจะต้องทนเป็นตัวสำรองที่แมนยูต่อไป หรือจะมีทีมอื่นโผล่มาเซอร์ไพรส์คว้าตัวเขาในนาทีสุดท้าย อะไรก็เกิดขึ้นได้ในตลาดนักเตะนะครับ เอาล่ะทุกคน เรื่องราวของเจดอนซานโชและนาโปลีจะจบลงแบบไหน ซานโชจะยอมลดค่าเหนื่อยเพื่อย้ายไปลุยเซเรียอา หรือจะติดแหงกอยู่กับแมนยูต่อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และคอมเมนต์บอกเรานะว่า คุณคิดยังไงกับดีลนี้ และถ้าไม่อยากพลาดข่าวเด็ดๆแบบนี้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ
วันนี้เรามีข่าวร้อนๆ ที่จะทำให้หัวใจคุณเต้นแรงแน่นอน ดิเอโก้ เลออนกำลังจะมา ใช่แล้ว หนุ่มน้อยวัย สิบแปด ปีจากปารากวัย เตรียมบินลัดฟ้ามาสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้ พร้อมแล้วหรือยังที่จะมาค้นหาว่าทำไมดาวรุ่งคนนี้ถึงถูกมองว่าเป็นอัญมณีล้ำค่าของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด งั้นไปดูกันเลย เอาละดิเอโก้ เลออน แบ็กซ้ายอนาคตไกลจากเซโรปอเตมโยกำลังจะเป็นสมาชิกใหม่ของทัพปีศาจแดงอย่างเป็นทางการ ข่าวนี้มาจากสำนักข่าววงในอย่าง United in Focus ที่เคยบอกว่าเขาจะมาถึงอังกฤษตั้งแต่กลางเดือนมิถุนายน แต่ดูเหมือนแมนยูจะยืดเวลามาเป็นต้นเดือนกรกฎาคมให้สมบูรณ์แบบทำไมถึงเลือกเขานะเหรอ เพราะเซอร์จิมแรดคลิฟผู้บริหารคนเก่งของทีม เห็นแววความสามารถของหนุ่มน้อยวัย สิบแปด ปีคนนี้ที่มีมูลค่าในตลาดถึง สี่ ล้านยูโร นี่คือการลงทุนระยะยาวที่แฟนๆ อย่างเราต้องจับตาดู และไฮไลท์ที่ต้องกรี๊ดดูภาพจากฟาบริซิโอ โรมาโนสิดิเอโก เลออนใส่ชุดแข่งใหม่ของแมนยูที่มีโลโก้ Snapdragon โดดเด่นสะดุดตา นี่คือผลจากการจับมือเป็นพันธมิตรระดับโลกกับ Qualcomm Technologies เมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ที่จะพาเทคโนโลยีล้ำสมัยมาเพิ่มความสนุกให้แฟนบอล ไม่ใช้สปอนเซอร์ธรรมดาธรรมดาอีกต่อไป Imagine ว่าเราจะได้ดูแมตช์แบบ วี อาร์ หรือมีไฮไลท์สุดเจ๋งผ่านแอปมือถือ เรียกได้ว่าแมนยูไม่หยุดพัฒนาจริง ๆ แต่ช้าก่อนบน X แฟน ๆ มีทั้งตื่นเต้นและสงสัย บางคนบอกว่าเลออนจะรับแรงกดดันจากโอลด์แทรฟฟอร์ดได้ไหม อีกกลุ่มถามว่าฝีเท้าเขาดีจริงหรือเปล่า ต้องบอกเลยว่าเขาคือส่วนหนึ่งของเทรนด์ใหม่ ตามข้อมูลจาก ซี ไอ อี เอส Football Observatory ปี สองพันยี่สิบสาม บอกมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของนักเตะดาวรุ่งในยุโรปตอนนี้ มาจากโซนทวีปอเมริกาใต้ เสียเป็นส่วนใหญ่ แมนยูรู้ดีว่าการไปล่าทองในดินแดนละตินอเมริกาคืออนาคตของทีม ที่จะได้เพชรเม็ดงามมาเจียระไนให้เป็นสมบัติล้ำค่าในอนาคต และดิเอโก เลออนอาจเป็นเพชรเม็ดงามที่รอการเจียระไน จะเป็นตัวจริงเลยไหม อาจจะต้องพิสูจน์ในพรีซีซั่นแต่แฟนๆ อย่างเราได้แต่ลุ้น
และนี่คือเรื่องราวของดิเอโก้ เลออน จากปารากวัยสู่ความฝันที่แมนเชสเตอร์ คุณคิดว่าเขาจะกลายเป็นตำนานคนต่อไปของแมนยูไหม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และมาเม้นบอกความเห็นกันได้นะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากแชร์ให้เพื่อนๆคอบอลด้วยนะครับ วันนี้เรามีข่าวบอมระดับระเบิดสนาม เอมิเลียโน เมอร์ติเนส ผู้รักษาประตูระดับเทพจากแอสตันวิลล่าและฮีโร่ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง กำลังจะมาเขย่าทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ใช่แล้วครับ คุณได้ยินไม่ผิด แต่จะเป็นยังไงบ้าง มาลุ้นไปพร้อมๆกันในคลิปนี้เลย ข่าวลือร้อนๆนี้มาจากโพสต์ใน X ของ แอท เซนเทเดวิลส์ เมื่อวานนี้ สิบแปด มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ที่บอกว่ามาร์ติเนสส่งสัญญาณชัดเจนว่าเขาอยากย้ายมาค้าแข้งในโอลด์แทรฟฟอร์ด ราคาค่าตัวอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์ แต่รอแป๊บยังมีประเด็นเด็ดกว่านั้น เพราะอนาคตของอังเดโอนาน่าผู้รักษาประตูคนปัจจุบันของยูไนเต็ดยังลอยเคว้งอยู่เลย หลังจากฟอร์มฝืดๆนับตั้งแต่ย้ายมาจากอินเตอร์มิลาน ด้วยค่าตัว สี่สิบเจ็ดจุดสอง ล้านปอนด์ในปี สองพันยี่สิบสาม การมาของมาร์ติเนสอาจเป็นการพลิกเกมครั้งใหญ่ของปีศาจแดงก็เป็นไปได้สูง ทำไมมาร์ติเนสถึงเจ๋งขนาดนี้ บอกเลยว่าเจ้าตัวไม่ใช่แค่ผู้รักษาประตูธรรมดา ด้วยสถิติเซฟ เจ็ดสิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ข้อมูลจากออปตาบวกกับสไตล์การเล่นที่โคตรมีคาริสมา ทั้งเซฟโคตรเทพและปากจัด เขาเหมือนปีเตอร์ชไมเคิลยุคใหม่เลย แต่ด้วยวัย สามสิบสอง และค่าตัว สี่สิบ ล้านปอนด์ แฟนบอลยูไนเต็ดบางคนเริ่มสงสัยว่าแพงไปไหม เพราะแอสตันวิลล่าก็พร้อมปล่อยเขาแล้ว โดยมีลูคัสเชวาเลียจากลิวมาเป็นตัวทดแทนเรียบร้อยแล้ว ไปส่องคอมเมนต์ในโซเชียล X กันหน่อย บางคนบอก สี่สิบ ล้าน โหดเกินไป อีกกลุ่มตะโกนว่า เอาเลย ดีกว่าโอนาน่าแน่นอน มีคนถึงกับเสนอว่า สิบ ล้านยังเยอะเลย แต่ที่เด็ดกว่านั้นคือแฟนๆ บางส่วนมองว่า ถ้าจะทุ่ม สี่สิบ ล้าน ควรไปลงกับมิดฟิลด์ดีกว่า เพราะตอนนี้ทีมขาดแคลนชัดเจน ว่าแต่คุณคิดยังไง มาแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์เลยนะนะ แล้วทำไมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องตัดสินใจ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องผู้รักษาประตู แต่เป็นเรื่องของยุทธศาสตร์ทีม ยูไนเต็ดกำลังเจอวิกฤตการเงินหนัก หลัง อี เอส พี เอ็น รายงานเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ว่า บัตรเข้าชมเกมแพงขึ้นไปถึง เก้าสิบเจ็ด ปอนด์ต่อนัด แฟนๆ โมโหกันระเบิดกัน แต่สโมสรอาจมองว่าการซื้อมาร์ติเนสจะช่วยดึงดูดแฟนๆ กลับมา และเพิ่มรายได้ แต่ถ้าจะทุ่มขนาดนี้จะทิ้งโอนานาหรือไม่ หรือจะให้ทั้งคู่แย่งตำแหน่งกัน ซัสเพนส์สุดๆ บอกเลยว่านี่คือดราม่าที่ต้องติดตาม มาร์ติเนสอาจเป็นคำตอบของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือจะกลายเป็นดีลที่พังไม่เป็นท่า วันนี้ สิบเก้า มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ยังไม่มีคำตอบชัดเจน แต่ถ้าดีลนี้เกิดขึ้นจริง ฤดูกาลหน้ากองเชียร์อาจได้เห็นอะไรใหม่ๆ แน่นอน แล้วคุณล่ะ อยากให้ยูไนเต็ดคว้ามาร์ติเนสไหม กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมสมัครช่อง แมนยูสไตล์ เพื่อไม่พลาดอัปเดตฟุตบอลเด็ดๆ แบบนี้นะครับทุกคน วันนี้เรามีข่าวลือร้อนๆ ที่จะทำให้คุณต้องลุกขึ้นมาฟัง มีรายงานว่า มาคัส แรดฟอร์ด กองหน้าความเร็วแสงของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกำลังจะย้ายทีม ใช่แล้วครับ คุณได้ยินไม่ผิด นิวคาสเซิลยูไนเต็ดกำลังเดินหน้าคว้าตัวเขาไปร่วมทัพ งงกันหรือยัง งั้นตามเรามาดูกันเลยว่ามีอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังข่าวนี้กันฮะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าแรดฟอร์ดไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมานานแล้ว แต่เขาไปปลุกพลังตัวเองได้สำเร็จตอนยืมตัวไปแอสตันวิลล่าเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา เรียกได้ว่าเป็นการคัมแบ็กที่ดีมากๆ ตามที่ อี เอส พี เอ็น เคยวิเคราะห์ไว้ในปี สองพันยี่สิบสี่ ว่าการยืมตัวครั้งนี้เปลี่ยนชีวิตเขาเลย และตอนนี้นิวคาสเซิลมองเห็นโอกาสทอง เขากำลังจะถูกดึงไปช่วยทีมของเอ็ดดี้ฮาวผู้จัดการที่ขึ้นชื่อเรื่องการปั้นนักเตะให้โคตรเทพ ว่าแต่เอ็ดดี้ฮาวคนนี้ไม่ธรรมดานะครับ เขาคืออัจฉริยะที่เคยพาบอร์นมัธหนีตกชั้นได้อย่างเหลือเชื่อในปี สองพันเก้า และตอนนี้ที่นิวคาสเซิลเขานำสไตล์การคุมทีมแบบยืดหยุ่นมาจากเยอร์เกนครอปตามที่ Journal of Sports Sciences เคยวิเคราะห์ไว้ในปี สองพันยี่สิบสาม ว่าฮาวมีวิธีปลุกพลังนักเตะให้เกินร้อย ถ้าแรดฟอร์ดไปอยู่กับเขา อาจจะได้เห็นฟอร์มเทพๆแบบที่แฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลืมไปแล้วก็ได้นะ คุณคิดว่าเขาจะระเบิดฟอร์มอีกครั้งไหม คอมเมนต์บอกเรามาด้วยนะ แต่รอก่อน เรื่องนี้มันไม่จบแค่นั้น เพราะข่าวลือก่อนหน้านี้บอกว่าแรดฟอร์ดจะไปบาร์เซโลนาแต่ดูเหมือนพลังเงินของพรีเมียร์ลีกจะชนะ ตามรายงานล่าสุดจาก มอดริดบาร์เซโลนา ดอท คอม ค่าตัวของเขาอยู่ที่ราว สี่สิบ ล้านยูโร และดีลอยในปี สองพันยี่สิบห้า ฟุตบอลมันนี่ลีก บอกว่ารายได้ของสโมสรใหญ่ในอังกฤษพุ่งขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว นิวคาสเซิลอาจจะทุ่มเงินก้อนโตเพื่อคว้าตัวเข้าไป ซึ่งนี่อาจเป็นดีลที่เปลี่ยนโฉมหน้าพรีเมียร์ลีกเลยก็ได้นะ ว่าแต่ถ้าแรดฟอร์ดไปนิวคาสเซิลจริง ๆ จะเกิดอะไรขึ้น อาจจะได้เห็นเขาโชว์สกิลเทพคู่กับอเล็กซานเดอร์อีแซคหรือเปล่า หรือแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องเสียใจที่ปล่อยนักเตะสำคัญไป บอกเลยว่าตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ร้อนแรงเกินต้าน ถ้าคุณชอบข่าวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และสมัครสมาชิกช่องเราไว้ เพื่อไม่พลาดทุกอัปเดตฟุตบอล ก่อนจบคลิปมาลุ้นกันหน่อย คุณคิดว่าแรดฟอร์ดจะไปนิวคาสเซิลจริงไหม หรือจะมีทีมอื่นแซงคว้าตัวไป เขียนคำทำนายของคุณไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลย แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ